Here with you now. Here with you now.
สวัสดีสวีดัตกันด้วยนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Tomb Raider นะ ใน part ที่ เอ่อ part ที่ สิบเอ็ด แล้วนะฮะ กับผม DFD' ROMARIO เช่นเคยครับ part ที่แล้วนะฮะ ที่เราได้ grenade launcher มาครับ มาติดไอ้ปืนนี่ครับ ดูครับ โอ้โห แหลมเบย เนื่องจากไม่ได้เล่นนานนะ อาจจะลืมปงลืมปุ่ม กดเมาส์กลางนะ โอ้โห แหลมเบย เออ ชิบหายแล้ว เอ้ย มี grenade launcher เอ้ยเอ้ย กระสุนเก็บแป๊บ กูมีกระสุนต้องเก็บ ไหนไหนใครซ่า กูมี grenade แล้ว โอ้ย อย่า อย่ายิง อย่ายิง เอ้ย ยิงผิด โอ้โห ยิงไปสักไกลเลย ชิบหาย เดี๋ยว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  ยังมึนๆอยู่ครับ ไม่ได้เล่นนาน ชิบหายแล้ว ใครซ่า ใครซ่า มึงอึดจังวะตายดิเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยวแม็กหมดชิบหายแล้ว ลูกซองไหมละมึง ยิงเหรอ อ้าว ยิงผิด โอ้โห มึน เออ ยิงแม่ง ยิงแม่ง มึงตายดิ เฮ้ย มันเปลืองกระสุน มึงเข้าใจบ่ เข้าใจบ่ เข้าใจบ่ โอ้โห กูเพิ่งเล่นแป๊บเดียวเอง อ้าว ยังไม่หมด ยัง ยังไม่หมด ยังไม่หมด เดี๋ยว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  เดี๋ยวกูงงปุ่มแล้วอะ ไม่ได้เล่นนะ headshot ไหมละมึง เอ้ย ยังมีอีก ยังไม่หมดอีกเหรอ ยัง ยัง ไม่เข็ดหลาบ ไม่เข็ดหลาบ ไม่หลาบจำ โอ้โอ้โอ้ มันใส่หมวกกันน็อก มันใส่หมวกกันน็อก เอ้ย ใครปาระเบิดหัก ยังไม่หมดอีกเหรอวะ เดี๋ยวดิ เดี๋ยวปืนกลดีกว่า จังหวะนี้ โอ้โห แม่งเล่นระเบิด โอ้โห เล่นระเบิด เดี๋ยวชิบหายละ ชิบหาย เดี๋ยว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  โอ้โห กูเพิ่งกลับมาเล่นให้กูรู้ปุ่มก่อนได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้างบนใช่ไหม ข้างบนใช่ไหม อย่าระเบิด ระเบิด โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ข้างบนเนี่ย ไอ้ข้างบนเนี่ยตัวดีเลย ไอ้ข้างบนเนี่ย ไอ้ข้างบนเนี่ยซ่า ซ่าจังเลย ยิงแม่งรัวๆเลยครับ จังหวะนี้ กูยิงมั่วด้วยสัตว์ มา มา มาเลย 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 อย่าหลบดีแน่จริงอย่าหลบ อ้าว ยัง ยัง อยู่ปะน่ะ ยังหลบ ยัง ยัง อย่ายิง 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 มึงตายดิ เฮ้ย มึงจะตายไหม มึงไม่ตายใช่ไหม ไม่ตายใช่ไหม จบบอ แม่งเอ้ย คนมึงกลับมาเล่น มึงจัดให้กูใส่ชุดใหญ่เลยนะ โอ้โห ยังงงๆปุ่มอยู่เลยครับ จังหวะนี้ เดี๋ยว มีของ มีของให้เก็บไหม เดี๋ยวหาของก่อน มีกล่องกระทรงกระสุน เก็บจากตัวแม่งเนี่ยแหละ โอ้โห แทบตายครับ จังหวะนี้ แม่งเอ้ย มาถึงก็ให้บวก เก็บแป๊บ อ๋อกด E ครับจำได้แล้วจำได้แล้วโอ้โหลืมปุ่มเลยครับไม่ได้เล่นนานโอ้โหปวดหัวเลย ไหนดูดิโอ้โหตรงนี้มี item เก็บแป๊บ โอ้โหอุ้ยอุ้ยอะไรระเบิดเดี๋ยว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 อะไรระเบิดวะ โอ้โห ตกใจเลยครับจังหวะนี้ เฮ้ยข้างบน ไฟมันก็ไหม้จัง เต็มอีกแล้วเก็บไม่ได้มีลูกยิงได้ปะวะต้องยิงใช่ไหม อ้าวชิบหายแล้วยิงไม่ได้เฮ้ยมี grenade launcher นี่มาโอ้โห พึ่งได้ครับ ตูมเรียบร้อย grenade launcher นี่ช่วยได้ เก็บแป๊บ เฮ้ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
Stay away from me!
อันนั้นมันเพื่อนเรานี่ว่ะ
Stay back!
เฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วไอ้มันชื่ออะไรวะแซมเออมันชื่อแซมครับเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ ไปไปไปเราต้องลงมาหาแซมครับเดี๋ยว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  เดี๋ยวกูโอ้โห grenade launcher grenade launcher เอาชิบหายแล้วโอ้โหงงงเดี๋ยวระเบิดโอ้โหกระเด็นอ้าว ระเบิดกระเด็นเองเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของก่อนกูเห็นของกูเก็บของก่อนครับแซมกูไม่ห่วงห่วงของนะ ไหนใครซ่าใครทำเพื่อนกูมึง อืมจำแซมทำแซมโอ้โอ้ข้างบนครับ อย่า อย่า อย่ายิงธนูอย่าเล่นไฟอย่าเล่นไฟตายยากตายเย็นจริง เดี๋ยว เอ้ยเอ้ย ข้างบน ข้างบนก็มีข้างบนก็มีเดี๋ยวเดี๋ยวข้างบนข้างบนเอาชิบหายกดผิดเอ้าเชี่ยตามไปเอาโดนเหรอวะ เอาเสือกโดนอีก เออระเบิดไปดิมึงเดี๋ยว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 เอายังไม่ตาย headshot ไหมละมึงเดี๋ยว เอ้ยโอ้โหตรงนี้ก็มีเดี๋ยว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 เยอะเยอะ โอ้โห กูยังไม่ได้ตั้งตัวเลย อะไรอยู่วะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันครับพี่เดี๋ยวเจอกัน ตายดิเฮ้ย โอ้โอ้ชิบหายแล้วปืนกล โอ้โห อะไรอยู่วะ มึง อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งยิงบอกอย่าพึ่งยิงอย่าพึ่งยิงอย่าพึ่งไอ้นี่ก็ยิงจังเลย ไอ้นี่ก็เหมือนกันมึงไม่ต้องสบไม่ต้องไม่ต้องหลบไม่ต้องหลบให้ทุกคน ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น ไม่ต้องหลบเข้าใจบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยอย่าพึ่งดิ เฮ้ยระเบิด โอ้โห ชิบหายละเฮ้ยมึงมาทำไมเราเฮ้ย เดี๋ยวข้างบนข้างบน ข้างบนตรงไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งมองยากมากอะครับ หมอกแม่งบังทัศนวิสัยนะทำให้มองยากมาก ต้องใช้สายตาล้วนๆเลยครับจังหวะนี้โอ้โหนี่ไง นี่นี่ มองแม่งมองยากชิบเป่งเลยครับ อย่าไปไหนไปไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างบนไอ้ข้างบนเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันอย่าเพิ่ง เฮ้ยไอ้ห่านี่อู้อู้เดี๋ยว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  อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยปวดหัวเลย เอาระเบิดไปแดกอ้าวชิบหายแล้วยิงช้าไป เอออ้าว โดนกูด้วย ตายซะโอ้โหดูตาย เดี๋ยวไอ้ข้างบนเอ้ยเอ้าไอ้เชี่ยนี่ชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้โหกด F D นะอัพ skill มาใหม่โอ้โหใช้ได้จริงๆครับ ใครปาไฟวะโอ้โหไอ้ข้างบนไอ้สองพี่น้องสองพี่น้องตระกูลถั่วหรือเปล่าไม่ใช่ ปาจังเลยไฟเนี่ยปาจังเลยเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้โหแม่งยิงยากปืนแม่งเด้งครับเอ้ยปืนไม่ปืนเด้งปืนปืนมันสายครับ ใช้ปืนพกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าหมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วนะอย่าพึ่ง ขอเก็บกระสุนก่อนเดี๋ยว อันนี้กูขาดแคลนเอ้ยยังไม่หมดอีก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  เอากด F take down ดิเอาไม่ไม่ take down เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งหน้าเทาเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอพอนะพอนะ เดี๋ยวขอเก็บของก่อนนะ โอ้โหไม่ได้เล่นนานแม่งระทึกชิบเป่งเลยครับ เก็บเก็บของให้หมดเลยจังหวะนี้อย่าพอแล้ว โอ้โห อะไรวะน่ะไฟเอ้าแม่งส่องไฟชิบหายแล้ว เขาอยู่ข้างล่างยิงได้เลยอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งดี อย่าพึ่งดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วโอ้โอ้โดนโดนสกิดหนึ่งนัดโอ้โหเดี๋ยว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  เราต้องหาที่ cover ก่อนครับไม่งั้น เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหกระเด็นเลยชิบหายไอชิบหายเดี๋ยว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 มึงไม่ต้องโอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยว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  มีระเบิดมีระเบิด ใช้ได้ปะวะอ้าวโยนต่ำไปอีกชิบหายแล้ว โอ้โหชิบหายแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหตาย เฮ้ยมันอะไรกันนักกันหนาวะเฮ้ยมึงก็ยิงจังเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าพึ่งยิงอย่าพึ่งยิงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอย่าพึ่งยิงอย่าพึ่งยิงอย่าพึ่งยิงโอ้โหเดี๋ยวตาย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 เดี๋ยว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  มึงเจอเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวเจอกันนะครับ ขึ้นดิลาล่าลาล่าลาล่า เดี๋ยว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 ลาล่าลาล่าลาล่า ลาล่าขึ้นดิ เดี๋ยวไอ้ข้างบน เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ห่านี่ก็ยิง ยิงกูจังเลยเดี๋ยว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  เดี๋ยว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  มันจะไปมันลำบากมากครับทางที่เราจะไป เดี๋ยวมีระเบิดจะยิงถึงปะวะ ไม่ถึงอ่ะไอชิบหาย เดี๋ยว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  หน้ากูแดงเดี๋ยวเดี๋ยวรอกูก่อนเดี๋ยวมึงเจอแน่เดี๋ยวเจอแน่เจอแน่เดี๋ยวรอก่อนนะ รอก่อนนะ รอก่อนนะโอ๊ยอย่าอย่าโอ้ shit โอ้ shit โอ้ shit อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งยิงกู อย่าพึ่งยิงกู จะยิงมันยังไงวะเนี่ย grenade launcher เรียบร้อยไอชิบหายยิงกูจังเลย
You're not stopping me!
ยิงกูเป็นว่าเล่นเลยนะ
Lara!
ลาล่าปีน
Climb over! Come on! Head for Roth.
มาเร็ว
I'll follow. And Sam, don't get on the helicopter.
โอ้ โห
Just trust me. Please trust me. Go!
แม่งเอ้ยลาล่าถูกทิ้งแล้วจริงๆลาล่าบอกให้ไปก่อนนะฮะ ขอเก็บของก่อนจังหวะนี้กูยังไม่รีบรีบเก็บของ เดี๋ยว ให้ไปไหนวะ escape อ่านไม่ทันเดี๋ยว ขอยังไงกูก็ขอเก็บของก่อนนะนะ เอาขึ้นยังไงวะเนี่ยชิบหายแล้ว นี่ไงขึ้นได้ครับโอเค ยังไงปีนตรงนี้ครับ ไป มันให้หนีครับ อืมตรงไหนข้างบนข้างบนบ่ โอ้ยนี่ตรงนี้มีที่ปีน ปีนแป๊บ ไปครับ โดดโดดขึ้นไปดิเออ ลาล่าครับ โอ้โหไอชิบหายมึงไอตัวเล่นไฟแกชิบหายแล้วชิบหายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางไหนวะ ชิบหายแล้วเดี๋ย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 วไอตัวเล่นไฟเนี่ยมึงมึงเล่นจังเลยไฟเนี่ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้โห ขึ้นขึ้นไปทางไหนออกไปทางนี้ไปทางนี้ เกาะเกาะเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันกูมาแล้วกูมาแล้ว เอาชิบหาย ไหนไหนอ้าว เมื่อกี้หายไปไหนแล้ววะ
Oh no. I've got to stop them from getting on that helicopter.
ชิบหายแล้วเฮลิคอปเตอร์ครับ โดด ไปดีลาล่าลาล่าคอฟโอ้โห เจ็บอีกแล้ว ไอ้นั่นก็ยืนมองไอ้ชิบหายมึงสะใจมากใช่ไหมเห็นกูเจ็บเนี่ย อ้าวไม่ยิงกันเองครับชิบหายแล้ว เร็วลาล่า เร็วโอ้โหแม่งตามชิบหายแล้ว โอ้โห โอ้โอ้ I believe I can fly โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าอย่ายุ่งกับกู อย่ายุ่งกับกูเฉาะหัวแม่ง ไปเร็วลาล่า ลาล่า ลาล่าโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห อย่าอย่าอย่า What the fuck โอ้โห พยายามมาโคตรนาน กูตกตายเนี่ยนะ ชิบหายเอ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง โอ้โห อย่า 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 โอ้ อ้าว ฮ่า โอ้ อย่า อย่า กูจะไม่มีวันตายเป็นครั้งที่สามแล้ว โอ้ ไม่ ชิบหายแล้ว ลาล่า โอ้โห โอ้โห สไลด์ สไลด์หนอน เดี๋ยว เอื้อ เจ็บอีกแล้ว โอ้โห เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ โอ้โห อ้าว ไอชิบหายแม่งปิดทาง
It's too dangerous.
รอก่อน พายุมันอันตรายมาก ลอส โอ้โห ชิบหายแล้วกู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทางไหนวะ นี่ขึ้น เอ้ย ขึ้นขึ้น ขึ้นเร็ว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  เฮลิคอปเตอร์มันจะปลิวนะฮะ ลมมันแรงมาก เดี๋ยวเดี๋ยว ไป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  อย่า โอ้โห อย่า โอ้ ไอชิบหาย โอ้โห โคตรระทึกครับจังหวะนี้ โอ้โอ้ อย่าพึ่ง โอ้โห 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 บอกเลยเกมนี้โคตรมัน เฉาะแป๊บ เฉาะแป๊บ เอ้ย อย่าตก อย่าตก โอ้โห เกือบตกครับ โอ้โห ไปเร็วลาล่า โอ้โห ไม้มันจะตกใส่หัว โดด โดด โอ้โห แม่งเอ้ย โคตรระทึก เอ้ย อ้าว หัวทิ่มอีก จับไว้ เฮ้ย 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 เกาะไว้ เกาะไว้ ลาล่า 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 เราเชื่อมั่นในตัวเธอ ลาล่า ลาล่า เอือ โดด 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 โอ้โห โดด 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 โอ้โห จับ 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 เร็ว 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 โดด โดดดิ เออ โอ้โห กูรอดมาได้ยังไง โอ้โห สุดยอด สุดยอดไปเลยลาล่า เอาโอ้โห แม่งระเบิดต่อหน้า โดด ไปไปไป ต่อ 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 โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว จับไปก่อน เดี๋ยว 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 อย่าตก อย่าตก เอา ขึ้น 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 เดี๋ยว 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 โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว แม่งตกใส่หัว โอ้โห คนระทึก จังหวะนี้บอกเลย ระทึกมาก เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห ในที่สุดก็รอด รอดมาได้ยังไงครับ งงเลย รอด คุณอยู่ที่ไหน เย็ด ฉันอยู่ที่นี่ สาวน้อย มาเร็ว กระโดด คุณทำมันได้ โห โดดแกะ แม่งระทึกของกู อ้าว ตกอีกแล้ว มันฉากระทึกของลาล่าอีกแล้วครับ กูต้องโดดใช่ไหม โดด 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 โดดไปเลย โดด โอ้ โอ้โห โอ้โห รอดมาได้ยังไง เดี๋ยว ลาล่าจับมือฉันไว้ โอ้โห รอดได้ไงวะ
We have to land.
โอ้โห
We have to land or the storms are going to crash We can't leave!
เฮ้ยนั่นเพื่อนเรานี่หว่าอ้าวชิบหายละ
We can't leave them behind.
We have to land!
No way! Not in this weather!
โอ้โห
We can't leave them behind!
สวยแล้วครับ
I barely made it here in one piece!
มีการถกเถียงกันนักบินครับโอ้โหเอาปืนจ่อเลยครับ
She'll pull apart!
เดี๋ยวนี้
Fuck! You're crazy!
ฟักมึงมันบ้ากูบ้าแล้วกูมาถึงนี่กูไม่บ้าก็ไม่ใช่แล้วแหละโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้ยชิบหายแล้วโอ้อุตส่าห์หนีได้แม่งเจอคอปเตอร์ตกอีกโอ้ชีวิตลาล่านี่มันระทึกจริงๆอ้าวอะไรวะสุดท้ายเฮลิคอปเตอร์ตกครับนึกว่าจะได้กลับบ้านอย่างสบายใจโอ้โหลอสโดนทับครับยังห่วงลาล่าอยู่ครับจังหวะนี้โอ้โหโดนทับขาครับเจ็บเลยลาล่าโอ้ไม่โอ้มึงจูบลาล่าโอ้โหมีการปั๊มหัวนมเอ้ยหัวใจด้วยครับจังหวะนี้โอ้โหมันฉวยโอกาสตอนลาล่าหลับครับ
Come on!
โอ้โห
Come on! Ah!
มาเร็วโอ้เจ็บขาเลยครับลากลาล่าโอ้ยโอ้โหมันมีอะไรที่แย่กว่านี้ไหมเนี่ยมาเร็วลาล่าลาล่ามันก็สลบอยู่ครับแล้วพวกนั้นก็มาชิบหายแล้วโอ้โหลอสยังสู้เพื่อลาล่าอยู่ครับไอหานั้นอย่าไอหานั้นชิบหายกระสุนหมดชิบหายแล้วโอ้โหลอสอย่าเอื้อโอ้โหเข้าที่กลางหลังไอชั่วเดี๋ยวมึงเจอกูมึงทำลอสลอสอุตส่าห์ช่วยกูไอหานั่นเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไม่ลอสกูโดนปักกลางหลังเลยโอ้โห
I can't do this without you.
I'm sorry, Lara.
ฉันขอโทษลาล่า
I'm sorry.
ฉัน ขอโทษ
You can do this.
คุณทำสิมันได้
You're a Croft.
คุณคือครอฟโอ้โหขนนี่ลุกสู้เลยครับทำไมกูขนลุกวะสงสัยเศร้ามากครับลอสไม่น่าตายเลยครับตายเพราะไอ้พวกชั่วนี่ <laughs> ลอด ลอด <laughs> เลเยส ไม่ ไม่ เลเยส มึงจะไม่ ไม่ อะไรล่ะ
Are you okay, Lara?
คุณโอเคไหมล่ะล่ะ
Is she okay?
โอ้ เขา โอเค
Because it's all about Lara, isn't it? Have you forgotten that she's the reason we're here?
อ้าว
That's not fair, Reyes.
โดนเลเยสบ่นอีกแล้วครับ
You're right. I shouldn't have said that. It's just Roth.
ลอด ไม่น่าตายเลย
I don't know what we're gonna do without him.
เราจะจดจำนายลอด ว่านายเคยทำ อะไรไปบ้าง
Let's just find someplace safe and make preparations.
ไม่ ลอด
He died as a warrior.
<laughs> เขาตายอย่างนักรบ
We'll set alarms.
เออ นักรบ ตายอย่างนักรบด้วย โอ้โห มีการเผาให้กันด้วยครับ โอ้โห เลเยสกับใครวะน่ะ ลูกเหรอ ลูกสาวน่าจะลูกสาว
That old P T boat on the beach. I should be able to fix it up.
มีเรือเก่าอยู่ที่หาด
It's worth a shot.
เราน่าจะซ่อมมันได้นะ
It doesn't matter. We're not getting off this island.
Come on, Lara.
มาเร็วแล้ว ล่ะ
Don't talk like that. We just gotta
อย่าพูดอย่างนั้นเลย
regroup, come up with a plan, you know?
You just don't get it. Any of you. Something won't let us leave.
Something. Lara, you need sleep.
Look, I'll be the first to admit that I usually go in for the weird stuff, but this place is off the charts.
รู้สึกเล เยสนี่จะมี ปัญหานะฮะ
I'm not dying here. I'm fixing that boat and we're leaving.
You know this island isn't right, Jonah. I know you do.
All I know is that we can't use logic to understand this place. I know you think your instincts are a weakness, but they're a strength. Trust them. We need you, Lara.
The big man's right.
I can't leave him yet. I need time.
You know where we'll be. Come down when you're ready. We won't go anywhere without you.
เราไปไม่ได้ ถ้าไม่มีคุณ แซมเป็นเพื่อนที่ดีมากครับ
Keep this close.
เอาปืนให้แซมเลยครับ โอ้โห มานั่งอยู่คนเดียวครับ
Roth, what am I gonna do?
You've got great instincts, girl. You've just got to trust them.
No one leaves. The storms.
พายุ
They're linked to the power of the Sun Queen. That's what's stopping us leaving.
ต้องหยุดมันนะครับ
The monastery has a ritual chamber. If that's what the Storm Guard are protecting, the answer to stopping the storms must be in there.
ลาล่ามันคุยคนเดียวก็เป็นไว้
Hmm, a hidden river entrance. <sighs> The boat.
เรือ
I'm going to use it to go inland to the ritual chamber.
Find a way out of the forest ครับ
Jonah!
หาทางออกจากป่าครับ
Reyes!
โจนา เรเยส
Damn it.
อ้าว ไม่มีใครไอ้นี่ไม่มีใครได้ยินครับ
I should have gone with them.
เอาละฮะ ก็ต้องขอจบ part นี้ไว้เท่านี้ก่อนนะฮะ แล้วเรามาต่อกันใน part หน้าดีกว่าครับ เนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นเลยครับ part นี้อาจจะเสียงดังกรีดร้องโวยวายนะ มันออกมาจาก feeling เลยครับ โอเคครับ เจอกัน part หน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ ถ้าชอบ โอเคครับ bye แจ้ ถ้าหาความสนุกไม่ได้นะฮะ สามารถหาได้จากช่องนี้เลยครับ และอย่าลืมครับ กดติดตามหรือกด Subscribe ที่ปุ่มแดงๆ ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ